ปลาเฮาปลานิโมเฮามีสีฟ้าเหลืองพร้อมด้วย <laughs> นี่ค่ะทุกคนดูอาปากแบบโวนะคะนี่ เขาก็ออกแบบทำน่ารักมากนะคะ เอาขวดเอสนี่ ตาก็เอาฝาเอสนี่น่ารักนะคะ เป็นแบบรีไซเคิลอะไรประมาณนี้นี่ ธงนี่นะคะธงกฐินนั่นนี่ <laughs> คือสีฟ้าขาว หรือว่าน้ำเงินขาวนะคะ สีน้องซูนมักสีนี่นะคะทุกคนรู้ชื่อแล้วนะคะ อีเมลบอกว่ามันคือหญ้ามอนมาจากภาคเหนืออวสานแมนบอ แมนบอนะคะน่าจะแมนนะคะ หรือ FC ผู้ใดฮู้ว่ามันเอิญมาอย่างก็บอกคอมเมนต์บอกน้องซูนะเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุคนนา FC ทั้งหลายค่ะ วันนี้นะคะน้องนุ่นอยู่ที่โคกหนองนานะคะ ที่ FC หลายคนที่คิดถึงมากๆนะคะ มาแล้วค่ะวันนี้สีนุ่นจะพาทุกคนนะคะ มาอัปเดตเบิ่งว่าโคกหนองนาน้องสีนุ่นตอนนี้นี่เป็นจังไหนแน่นอนนะคะ มีอย่างเพิ่มเติมแน่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ คลิปนี้นี่ใกล้ๆนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลดิ กังหันนะคะ คือค่อนข้างที่จะนุ่นก็เป็นบ้ากังหันคือกันนะคะ เห็นกังหันงามๆนี่ก็จะอยากซื้อเลย นี่น่ารักมากอันนี้จะเป็นเหมือนปลานิโมนะคะ นี่นะคะเลิศไหม หมุนๆนะคะ ลมนะคะ นี่นะคะ ดอก ทองอุไรเราก็ ออกดอกแล้วเนี่ย มีผีเสื้อด้วยทุกคนดูผีเสื้อตัวใหญ่มาก เคยเห็นบ่นะคะมาเบิ่งไกลๆผีเสื้อ ผีเสื้อมันก็จะกินน้ำดอกไม้อะไรอย่างงี้น้ำหวาน น้ำหวานในดอกไม้อย่างประมาณนี้เนาะ สระเฮาก็ขุดหมายถึงว่าลอกเอาที่เป็นหญ้าเนาะหลายคนที่เห็นเทื่อก่อนมันจะเป็นหญ้าอยู่ในนี้หลายก็คือน้าสัตว์กับนั่นก็คือ เอาลอกออกแล้วจะได้เห็นป่าสัตว์ขึ้นนะคะ มาเนี่ยปลาเฮาปลานิโมเฮามีสีฟ้าเหลืองพร้อมด้วย <laughs> นี่ค่ะทุกคนดูอาปากแบบโวนะคะนี่ เขาก็ออกแบบทำน่ารักมากนะคะ เอาขวดเอสนี่ ตาก็เอาฝาเอสนี่น่ารักนะคะ เป็นแบบรีไซเคิลอะไรประมาณนี้นี่ น่ารักมากๆนะคะ นี่มีตั้งหลายตัวนะคะ ทุกคน ดอกไม้เราก็เหลืองอลามนะคะ ทั้งดอกทานตะวันวสัน <laughs> ดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็ดอกทองอุไรพร้อม แล้วก็ต้นตะกบที่ตรงนี้ นี่อันนี้นะคะทุกคนไอ้ละคนก็จะว่า อันนี้คืออะไรนะคะอันนี้นี่จะเป็นแบบว่า เหมือนไม้นะคะ เอามาประดับแบบว่าให้มันตกแต่งสวยงามเวลาถ่ายรูปออกมานี่มันก็จะงามๆหน่อย จัดมองนี้นะคะเพื่อแบบ มีพี่น้องมาเยี่ยมมายามก็จะได้มีมุมถ่ายรูปนี่แบบ มองนี้เด้อโคกหนองนาสีนุ่น Channel ระเบิดนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีนี่ต้นลิ้นมังกรนะคะอันนี้คือจะเป็นลิ้นมังกรพันยาวเนาะมันจะมีทั้งพันสั้นแล้วก็พันยาว เดี๋ยวเพื่อนอาจจะมีพันสั้นมา อันนี้พันยาวก็จะแล้วคนแบบอาจจะตัวน้อยสีน้อยยานมันแบบบางหน้าประมาณนี้อุ้ยนะคะเบิงลมพัดมานี่มันก็จะหมุนแบบนี้เลยนะคะ FC ดูน่ารักมากนี่ หมุน แบบนี้นะคะ เห็นแล้วมันก็จะแบบ สดชื่นนะคะ นี่ น่ารักมากเนาะอันนี้ เอาไว้เป็นมุมถ่ายรูปก็ได้เลยนี่เดี๋ยวหนูจะเก็บรูปงามๆไปฝาก FC เนาะอันนี้เราก็มีหลายสีเด้ที่อันนี้มันจะเหมือนเป็นไม้เนาะเอามาตกแต่ง แบบเฮาพ่นสีเอาเองนะคะนาซากับนาเป็นคนพ่นสีเองเลย มันจะมีสีเขียวสีเหลือง สีแดง สีเหลืองตรงไหนนะคะ <laughs> สีชมพู สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ แล้วมีเขียว ประมาณนี้ตรงนี้ก็ สวยมากแล้วแต่เราจะตกแต่งเอาเลยเนาะเพราะว่าอีแม่น้องซิโรนี่มักตกแต่งก็เลยจะตกแต่งโคกหนองนาไปเรื่อยนี่แต่คนก็จะเห็นนี่เลยใกล้ๆนี่ข้างบนที่เราจะเห็นเนี่ย ธงนี่นะคะธงกฐินนั่นนี่ <laughs> คือสีฟ้าขาว หรือว่าน้ำเงินขาวนะคะ สีน้องซิโรนมัก นี่นะคะจะมีเขียนไว้ตรงนี้ยินดีต้อนรับนี่ที่นี่โคกหนองนาสีนุ่น Channel นะคะ ตัว N หายเพราะว่าคนเขียนแกงนะคะ งงมาก <laughs> ตัว N หายไปไหนนี่อ่านว่าอย่างนี้ชันชื่อนะคะ ผ่านไปนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องหาอย่างมาปิดไว้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ไม่กี่วันเราจะฉลองนะคะกำลังตกแต่งโคกหนองนาเรื่อยๆนะคะไหนคุณแม่ทักทาย FC หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าเขาดาวโคกหนองนา
นี่ ใช่เดี๋ยวเราจะเขาดาวอยู่โคกหนองนาแล้วตอนนี้กำลังตกแต่งแล้วก็เลยพามา FC อัปเดตว่าโคกหนองนาช่วงนี้เป็นจังไหนแน่แล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง ทางคุณนะคะว่านาศาสตร์กับอีพอเพนเฮ็ดหยังเนาะ อุปกรณ์ของเรานี้เราเตรียมไว้นะคะนี่เดี๋ยวจะตกแต่ง นาชาติเนี่ยนาชาติกับคุณพ่อนะคะ FC หน่อย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ็ดหยังเมื่อนี้ค่ะเอ็ดหยัง
กำลัง กางคันห่มอยู่
อ๋อกลางร่มเชียงใหม่
เตรียมเข้าดาวอยู่โคกหนองนาครับ
กางร่มอยู่
เดี๋ยว FC รอติดตามเนาะนี่วันนี้เรากำลังแบบ
แม่
ตกแต่งสถานที่ให้สวยงามถ่ายรูปมาจะได้งามๆ รู้เลยเตรียมเพราะว่านี่ผ้าห่มอย่างเขาจะกางเต็นท์ แคมป์อีกนะคะงวดนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งในคลิปต่อไปหน่อยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่พา FC มาอัปเดตโคกหนองนาเฮาแบบว่าเฮ้ยตอนนี้มีอย่างแน่แล้วนะคะ แล้วก็มาดูอีกมันยังไม่หมดนะคะ มีเรื่อยๆนี่อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องทาเบิ่งยังกลางคืนเนาะตรงนี้เดี๋ยวทาเบิ่งอัปเดตกลางคืนนี่คืออันนึงนะคะ จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์เนาะตามทางเราก็จะได้แบบบ่มืดหลายนะคะน่ารักมากนี่จะเป็นน้อยๆนี่มันจะเป็น นี่รับแสงอาทิตย์ตรงนี้เลย มันจะมีแผ่นรับอยู่นะคะ แล้วก็มีขนมที่บลูกลางให้ไผ่คือเก่านะคะผมกลางห้างคุณ งงมากนะคะ ไม่ได้กางให้เราเลยนะคะกางให้ตรงโน้นนะคะ เบิ่งค่ะ เนาะส่วนอันนี้เฮานี่ก็ไถเรียบร้อยแล้วเนาะไถนาเฮาจ้ะแบบนี้บรรยากาศเนาะก็เดี๋ยวอัปเดตมุมสูงให้ดูเหมือนเดิมเนาะว่าจะเป็นจังไหนแน่เพราะว่า FC หลายคนก็น่าจะคือทอดนะคะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย
มื้อนี้กับกองไฟเฮาได้นี่ มื้อแรงก็เป็นกองไฟเฮา
ลำดวนก็มาด้วยนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะเตรียมแบบว่าเอาไปใส่กกไม้คือกันเนาะ มีเขาก็มีแม็กลงทุนเลยนะนี่แม็กติดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะ มีบางอันที่อันใดซ่อมเขาก็จะมีอันที่ซ่อมอยู่เนาะนี่ก็จะพันให้มันมีสีสัน หลายๆต้นเลยนะคะ แบบหลายต้นไม้จะได้เพิ่มสีสันของน้องนาเนาะเพราะนั่นคือการขึ้นหอโคกหนองนาคือการมัวไม่ได้มา1 เดือนเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าไปขึ้นภูอยู่เลย FC ก็น่าจะเห็นไผ่ทันได้เบิ่งอีกต้องย้อนไปดูแล้วนะคะ หลาย EP เลยเดี๋ยวน้องนุ่นจะทำรวมอยู่นะคลิปรวมเลยว่าไปกี่วันนะคะ จะเป็นประมาณหลายชั่วโมงเลยที่พา FC ไปเบิ่งพร้อมเนาะเดี๋ยวจะเป็นคลิปแบบว่าพิเศษนะคะ รวมที่ภูกระดึงเลยทุกๆคลิปที่ไปนะคะจะประมาณนี้เดี๋ยวให้ FC ทาติดตามเนาะ อันนี้ก็เลาะเลาะสักก่อนนะคะ
เอาปอเทืองดูปอเทืองกำลังขึ้น
อ๋อ นี่ค่ะ FC เบิ้งอาจจะเห็นว่าเฮือหน้าของเฮานี่มันแห้งแล้งมากนะคะเพราะยามแล้งมาเบิ่งมีแต่ดินมีแต่อย่างแบบดูค่อนข้างจะแห้งแล้งเนาะแต่ว่านี่มันจะมีอันนี้โป่งขึ้นมานะคะบ่แม่นว่ามันโป่งเองโดยธรรมชาติได้เฮามาวาดนะคะ
เออนะยันมีออยู่
อันนี้ก็คือเป็น พันธุ์ปอเทืองเราเดี๋ยวเฮาทาเบิ่งตอนมันใหญ่ขึ้นมันจะเป็นดอกเหลืองๆที่หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือยังไม่เคยเห็นก็ต้องรอติดตามนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะปอเทืองเฮานี่ เฮาแบบเมิดเต็มนี่เลยนะเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันใหญ่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆตอนนี้ค่ะ แต่โป่งยอดมานิดนึงนะคะ นี่นะคะทุกคนรู้ชื่อแล้วนะคะ อีเมลบอกว่ามันคือหญ้ามอนมาจากภาคเหนืออวสานแม่นบ่ แม่นบ่นะคะน่าจะแม่นนะคะ หรือ FC ผู้ใดฮู้ว่ามันเอิ้นว่าหยังก็บอกคอมเมนต์บอกน้องซิวนะเด้อปกติน่าจะเห็นแต่อยู่ร้านแบบคาเฟ่จังซี่เนาะที่เขามาตกแต่งไว้ถ่ายรูปเนาะแต่โคกหนองนาสีนุ่นก็มีแล้วนะคะ นี่เฮามาพ่นเองก็จะยังมีฮอยให้เห็นอยู่ หญ้ามอนมาจากภาคเหนือนะคะ ซื้อมันนี่ส่วนอันนี้นี่ นี่ทุกคนอันนี้นี่มันจะเป็น เอามาจากเหือน้องสีนุ่นนะคะอันนี้เราเอามาตั้งแต่สมัยไปเที่ยวน่าจะชะอำตั้งแต่สมัยไปเที่ยวโดนละค่ะ ก็เลยจะเอามาห้อยแต่ยังบ่ฮู้ว่าจะห้อยตรงไหน กำลังคิดอยู่นะคะ อันนี้นี่ ซื้อมาเพราะว่าแบบ เดินผ่านมันก็จะเป็นแบบหอยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอีหยังประมาณนี้เนาะก็คือ เฮามักแบบเสียงวิ่งนี่เห็นไหมมันมาน้ำกันนะคะ กับซุ่มนี้นี่ มาพร้อมกัน แต่อันนั้นเอาไว้อยู่เฮินอันนี้ก็กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะจะเป็นแบบใหญ่เลยแต่เฮายังบ่ฮู้ว่าจะไปห้อยตรงไหนเนาะประมาณนี้ อันนี้นี่ช่างแกงมากนะคะ พูดอีกเทื่อนึงก่อน เอาสีแดงมาเลยโคกหนองนาสีนวลแชร์ Channel ตัว N หายไปตัวหนึ่งนะคะ มองผ่านไปเนาะที่นี่โคกหนองนาสีนวลนะคะ ก็อาจจะมีแก้อยู่เดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆเนาะว่าเราจะแก้จังไหน โซลาร์เซลล์ของเฮานี่ก็มีอัปเดตมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะบ่มีตัวไหนที่มันเสียหรือมันอย่างเดียว คลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามมันจะพาไปเบิ่งตั้งแต่ทางเข้าเลยว่า โซลาร์เซลล์ของเฮานี่มีจากต้นแล้วแต่ทางเข้านะคะ เพราะมีอัปเดตนะคะ แล้วก็อ้อมสระเฮานี่มีอันนั้น1ต้น อันนี้2แล้วก็ อันนั้น3 4 5นะคะ เห็นไหมตรงนั้นด้วย มีทั้งหมด5อันนะคะ โซลาร์เซลล์ของเฮานี่น่าจะแจ้งในกลางคืนเดี๋ยวถ้าอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพา FC นี่ไปเบิ่งอยู่ข้างหน้าพร้อมคลิปหน้านะคะว่ามีโซลาร์เซลล์เรากี่ต้นแล้วนะคะ ก็รอติดตามด้วยแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะถ้าใครจะมาแต่ว่าช่วงนี้ก็ อย่าเพิ่งมาเลยเพราะว่าโควิด แล้วก็สายพันธุ์ใหม่อีกน่ากลัวมากๆเนาะค่ะเราก็เลยมาปาร์ตี้ที่โคกหนองนาเนาะ FC กะปีหน้าฟ้าใหม่นะคะจังบล็อกจังมาเนาะเพราะว่ามันน่ากลัวมากเลยโควิดเนาะเราก็เลยขออนุญาตแบบว่ายังไม่ให้ FC มาเนาะเพราะผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามก็ขอบคุณ FC ทุกคนมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ก่อนเนาะก็อยากพอ FC คือกันแต่ว่าจักสิจังเลยเพราะว่ามันน่ากลัวมากๆโควิดเนาะก็อยากให้ FC ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องกล้วยฉาบนะคะ ถ้าเกิดใครอยากอุดหนุนน้องสีนุ่นนะคะ ก็ ทักมาเลยทาง ID Line นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะหรือว่าโทรตามเบอร์ที่ให้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องโทรมาจีบนะคะไม่ได้นะคะ <laughs> แล้วก็ห้ามทักมากวนนะใครทักมากวนไม่มาสั่งกวนเราถึงบล็อกนะคะบอกเลยว่าขอบล็อกนะคะบล็อกจริงเราด้วยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พา FC ทุกคนนะคะ มาอัปเดตโคกหนองนาที่บ่ได้มาเดือนนึงนี่มีอะไรพัฒนาขึ้นบ้างนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ดีต่อใจมากๆมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆว่าเราจะพัฒนาตรงไหนบ้าง แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างก็ให้ FC รอติดตามด้วยนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็รอติดตามคลิปหน้าด้วยว่าน้องสีนุ่นจะพาไปเอ็ดภารกิจอย่างนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆไว้จะไม่ได้พลาดเนาะแล้วก็รอดูคลิปโคกหนองนาเราไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องสีนุ่นจะมีทริปไปเที่ยวยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่เนาะจังมาโคกหนองนาน้องสีนุ่นเด้อไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบายไปแล้วนะ